ONE Law Talk ในตอนนี้ยัง <coughs> อยู่ในช่วงของการเก็บตก ตัวบทความที่ผมเขียนตั้งแต่ปี 2567 ลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ บทความนี้ชื่อว่าคุณถือหุ้นนานเพียงใดใน ธุรกิจครอบครัว คำนี้มีความหมายซ่อนอยู่นะครับ ลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ อยู่ในห้องเรียนผู้ประกอบการ Live Platform เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 มีคนอ่านถึงวันนี้ 520 คนนะครับ <coughs> ก็อ่านเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เชื่อว่าถ้ามีการเผยแพร่ในช่องทางอื่นๆนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยง จริงๆแล้วเป็นปรัชญาเป็น ปริศนาธรรมที่ตั้งเป็นประเด็นไว้ให้คิดนะครับ คุณถือหุ้นนานเพียงใดในธุรกิจครอบครัว ต้องการจะสื่อสารให้เห็นว่าสมบัติผลัดกันชม ไฮไลท์ของบทความนี้นะครับ มีสาระสำคัญมีตัวอย่างด้วยนะครับ ก็คือว่า ธุรกิจครอบครัวมีส่วนประกอบของความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของสะท้อนอยู่ในผู้ถือหุ้น แต่ผู้ถือหุ้นอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงก็ได้ลองดูต่อนะครับ ยังสะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์นี้มาจากสายเลือด คำว่าคุณถือหุ้นนานเพียงใดเป็นเรื่องของสมบัติผลัดกันชม เป็นกรณีของการส่งต่อความเป็นเจ้าของจาก รุ่นหนึ่งซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นไปยังอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นผู้ถือหุ้นในอนาคต <coughs> สิ่งที่สำคัญคือการส่งต่อเนี่ย ไม่ได้ส่งต่อให้กับทุกคน ใคร ที่คู่ควร และเมื่อใดที่เหมาะสม ปัจจัยสำคัญที่ธุรกิจครอบครัวหรือผู้ประกอบการควรจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษก็คือเงื่อนไขทางกฎหมาย เพราะว่าความเป็นเจ้าของหุ้นเนี่ยนำมาซึ่งผลทางกฎหมายหลายเรื่อง และปัจจุบันต้องทำความเข้าใจให้ความสำคัญกับเรื่องของผลทางภาษีด้วย เพราะว่ามีเรื่องภาษีการให้ มีเรื่องภาษี การรับมรดก ในการสืบทอดกิจการไปยังรุ่นต่อไป ในบทความนี้ผมเริ่มต้นด้วยการย้ำเสมอว่าหุ้นบริษัทเป็นเรื่องกฎหมายล้วนๆ ถ้าจะจัดการเรื่องหุ้น ถ้าจะจัดการเรื่องบริษัทโดยเฉพาะบริษัทโฮลดิ้ง ต้องเข้าใจกฎหมายเป็นพื้นฐาน หุ้นบริษัทเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งที่ต้องมีเจ้าของไม่มีไม่ได้ เจ้าของจะเป็นใครจะเป็นบุคคลธรรมดาจะเป็นกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งจะเป็นกอง trust จะเป็นบริษัทโฮลดิ้งโอ้อันนี้ มีความหลากหลาย พูดในภาพกว้าง เพราะว่าผู้ถือหุ้นไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าตลอดไป มีการเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมไปยังเจ้าของใหม่ ผมใช้คำว่าสมบัติผลัดกันชมซึ่งผมไม่ได้พูดเป็นคนแรก มีคนพูดมีคนคิดกันมา มากกว่านี้เป็นสัจธรรมนะครับ การเปลี่ยนมือเจ้าของหุ้นอาจอยู่ในรูปแบบของการให้ขณะมีชีวิต ก็อย่าลืมทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย กฎหมายบริษัทบอกว่าจะให้หุ้นจะต้องโอนหุ้นจะต้องมีตราสารการโอนหุ้น มีการไปแก้ไขในสมุดทะเบียนหุ้น มีการไป เปลี่ยนใบหุ้น มีการทำบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่แจ้งไปยังราชการที่เกี่ยวข้องอันนี้คือการให้มีภาษีอีก ภาษีการให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วขณะมีชีวิต หรือไปให้หลังจากที่ตายไปแล้วคือตกทอดมรดกก็มีภาษีการรับมรดกอีก ก็ต้องทำความเข้าใจภาษี2ประเภทนี้เพราะว่าให้ช่วงเวลาที่ต่างกันภาษีก็ต่างกัน ผู้ถือหุ้นในธุรกิจครอบครัวของไทยนะครับของไทย ส่วนใหญ่เป็นบุคคลธรรมดา บางส่วนไปใช้เป็นบริษัทโฮลดิ้งจะมีโฮลดิ้งในไทยโฮลดิ้งต่างประเทศอีกเรื่องนึง ช่วงหลังพบว่ามีการใช้มูลนิธิเข้ามาถือหุ้น ในธุรกิจครอบครัวยกตัวอย่าง ธุรกิจครอบครัวหนึ่ง มีการเขียนพินัยกรรมไว้ว่าถ้า เจ้ามรดกซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นในปัจจุบันถือหุ้นใหญ่ทั้ง 60% ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟเก่าแก่มีชื่อเสียงเลยครับ เจ้ามรดกเขียนพินัยกรรมไว้ว่าถ้าเขาตาย หุ้นของเขา 60% ในตลาดหลักทรัพย์ให้ยกกับมูลนิธิซึ่งท่านตั้งไว้แล้วล่วงหน้า <coughs> ตั้งไว้แล้วล่วงหน้า และปัจจุบันท่านก็จากไป ก็มีการเปิดเผยข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์ว่ามีการโอนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตามพินัยกรรมให้แก่มูลนิธิปัจจุบันมูลนิธิก็เป็นผู้ถือหุ้น ในธุรกิจครอบครัวซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นั่นคือของไทยตัวอย่างนะครับถ้าเป็นของต่างประเทศเขาจะใช้ Family Trust กอง Trust ของครอบครัวกอง Trust ส่วนบุคคล ซึ่งเมืองไทยยังไม่มีกอง Trust ลักษณะแบบนี้เราจะมี private trust ใช่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการลงทุนคล้ายๆ private fund แล้วมีกอง trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือกอง REIT นะฮะ Real Estate Investment Trust ซึ่งก็ไม่ใช่ Family Trust ในต่างประเทศเนี่ยใช้ Family Trust ถือหุ้นผ่านโครงสร้างที่ซับซ้อนประกอบกับบริษัท holding ด้วย holding อาจจะมีหลายชั้น ซึ่งก็มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลของจำนวนสมาชิกครอบครัวประเภทและความซับซ้อนของธุรกิจตัวอย่างเช่นครอบครัว วอลตัน ซึ่งทำธุรกิจวอลมาร์ท ในอเมริกา หรือไปที่อินเดียทาทาครอบครัวเก่าแก่นะครับ ทาทาทำหลายเรื่องนะมาลงทุนในไทยก็มีทาทาสตีลอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ ทั้งสองครอบครัวทั้ง วอลมาร์ทกับทาทา ใช้ Family Trust ร่วมกับ Family Holding เพื่ออะไรครับ เพื่อส่งต่อความเป็นเจ้าของไปยังรุ่นถัดไป โดยไม่ขาดสาย คำว่าโดยไม่ขาดสายนั่นคือไม่มีคนนอกมาคั่นกลาง ไม่มีเขยไม่มีสะใภ้เข้ามา ยุ่งเกี่ยว แล้วก็ปกป้องหุ้นของกงสีไว้ให้อยู่ในกลุ่มสมาชิกครอบครัวเท่านั้น ไม่หลุดมือไปยังคนนอกพูดง่ายๆเขาทำกระบวนการที่เรียกว่า anti takeover ป้องกันการถูก ครอบงำกิจการการถูก take over นะครับ คราวนี้มาดูครับว่าแล้วจริงๆแล้วใครที่คู่ควรต่อการสืบทอดความเป็นเจ้าของ ใครที่คู่ควรกับการที่จะได้รับ หุ้นเพื่อการส่งมอบไปยังรุ่นต่อไปอ่ะดูนะฮะ หากรุ่นต่อไปมีสมาชิกครอบครัวคนเดียว อันนี้ไม่ยาก ไม่มีตัวเลือกเลยไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็ดาบสองคมเหมือนกัน มีรุ่นต่อไปเพียงคนเดียวไม่ควรจะต้องมาถกเถียงกันนะว่าใครจะสืบทอดกิจการแต่บังเอิญรุ่นต่อไปเพียงคนเดียวนั่นแหละ ไม่อยู่ในสถานะ ที่เหมาะสมต่อการสืบทอดกิจการเช่นอะไรเช่นผมยกตัวอย่างในต่างประเทศนะ ในอเมริกาเนี่ยมีธุรกิจครอบครัวหนึ่งครับปัจจุบันจะเรียกว่าธุรกิจครอบครัวหรือไม่เพราะว่าไม่ได้อยู่ในมือของเจ้าของปัจจุบันที่เป็นสมาชิกครอบครัวนะครับผมพูดถึง ธุรกิจครอบครัวที่เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมเป็นพวก hair นะ product นะครับ ยี่ห้อมาดาม CJ Walker นี่ชื่อเจ้าของเลย เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วในอเมริกา เป็นผู้หญิงผิวสี สร้างมาดาม CJ Walker ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ แล้ว มาดามวอลเกอร์เนี่ยมีลูกสาวคนเดียว มาดามก็ส่งลูกสาวคนเดียวเนี่ยไปเปิดตลาดที่ยุโรปก็ไป เริ่มต้นที่ปารีสนี่ผมพูดถึง100 กว่าปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าลูกสาวคนเดียวเนี่ย ไม่สนใจในกิจการที่แม่สร้างมา ไม่สนใจนะครับแต่ติดกับแสงสีที่ปารีส ก็เป็นวิถีชีวิตเขาเลือกแล้วนะครับ สรุปก็ไม่ใช่ successor ไม่ได้มาต่อจากแม่ผลก็คือ มาดาม CJ Walker ก็เลยไปรับอุปการะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ผิวสีเหมือนกัน แล้วเด็กคนนี้ก็เติบโตขึ้นมานะจากอายุ10 กว่าก็เป็นนักธุรกิจก็กลายเป็น successor ที่สืบทอดกิจการ ของมาดามซีเจวอลเกอร์แล้วขยายธุรกิจของมาดามซีเจวอลเกอร์ไปทั่วโลกรวมถึงมาในไทยด้วย ร้านทำผมทั้งหลายเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ของเขามาดามซีเจวอลเกอร์นะครับ โดยที่เราไม่ทราบนะ ว่าเขาเป็นธุรกิจครอบครัวนะแล้วคนที่สืบทอดมาขยายจนเป็นปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ สายเลือดเขา แต่เป็นคนนอกเพราะว่าสายเลือดเขาเป็นลูกคนเดียวแต่ไม่รับต่อไง ไม่รับต่อนะครับ คราวนี้ประเด็นที่ถกเถียงกันกลับมาที่ไทยประเด็นที่ถกเถียงกันในเรื่องหุ้นกงสีในธุรกิจครอบครัว ที่มีสมาชิก ครอบครัว ในรุ่นต่อไปเนี่ยหลายคนเริ่มยากแล้ว ความท้าทายก็จะแตกต่างไปนะ คือ ทำไงยังไม่แบ่ง นะดึงไว้ก่อนนะดึงไว้ก่อนนะจนพ่อแม่เนี่ยอายุไป 70-80 แล้วนะครับ หรือแบ่งเท่า แบ่งให้เท่ากันเพราะเป็นลูกเท่ากัน หรือแบ่งไม่เท่าเพราะว่าเก่งไม่เท่ากันและรับผิดชอบไม่เท่ากัน นะครับก็ต้องยอมรับว่าคนเราจะยอมรับไหมว่าไม่เก่งยอมรับไหมว่าโง่หรือฉลาดกว่ากันก็ไม่ค่อยยอมรับหรือไม่แบ่งเลย ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้ถือหุ้นเดิมก็ยังไม่แบ่งเนี่ยนะครับจะไปบังคับให้เขาแบ่งได้ไหมล่ะ นะครับไม่ได้นะครับ ประเด็นนี้ถกเถียงกันมากครับว่าเป็นเรื่องของผู้ให้คือพ่อแม่ รุ่นก่อนรุ่นปัจจุบัน หรือเป็นเรื่องของผู้รับเรียกร้องได้ไหม demand นะ demand สูงมากเลย จริงๆแล้วการแบ่งหุ้นเป็นเรื่องของคนให้ครับ ว่าเขาจะแบ่งเท่าแบ่งไม่เท่าหรือไม่แบ่งในขณะมีชีวิต ประสบการณ์ผมพบเลยว่า หลายครอบครัว แบ่ง มีบางครอบครัวบ้างจำนวนน้อยที่ยังไม่แบ่งรอเป็นพินัยกรรมอันนี้ยากละ เดี๋ยวจะเอาเรื่องพินัยกรรมมาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่า แล้วพินัยกรรมเขียนแบบไหนที่ไม่ทะเลาะกันณเวลาที่ คนแบ่งเขาจากไปหรือผู้ถือหุ้นเดิมเขาจากไปไปทะเลาะกันหลังเปิดพินัยกรรมนะครับ จริงๆแล้วผู้รับไม่ควรจะต้องเรียกร้องสิ่งใดผู้รับเนี่ยรออย่างเดียวฝรั่งเรียกว่า silver spoon เนี่ย คนไทยเราเรียกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองนะครับ จุดที่น่าสนใจในบทความนี้ผมวิเคราะห์ต่อนะครับผู้ถือหุ้นเดิมแบ่งหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นใหม่ที่เป็นรุ่นถัดไปเนี่ย แต่ผู้ถือหุ้น รุ่นถัดไปไม่ได้รู้สึกเป็นเจ้าของเลย หนึ่งไม่รู้สึกมีความเป็นเจ้าของสองไม่มีความรู้สึกเป็นผู้ประกอบการเลย ก็ถึงบอกว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามไงรุ่นหนึ่งสร้างมารุ่นสองมีส่วนร่วมเห็นด้วยรุ่นสามเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีความเป็นส่วนร่วมก็คือไม่มี involvement ไม่มี engagement และที่สำคัญตามมาด้วยไม่มี commitment คราวนี้พอรับหุ้นมาแล้วไม่มีความเป็นเจ้าของ เพราะอะไรครับเพราะมันมีปรากฏการณ์ที่ทำให้รุ่นถัดมาเนี่ย หรือคนที่รับหุ้นต่อเนี่ย next gen เนี่ย เขายังสงสัยอยู่ว่าจริงๆเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับคือ ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงได้โดยอิสระรอพ่อกับแม่สั่งทั้งที่ถือหุ้นนะ รอพ่อกับแม่สั่ง ได้รับเงินปันผลมาแล้วต้องส่งคืนพ่อแม่หมดละ นะหรือห้ามขายหุ้น รับหุ้นมาแล้ว ฉันอยากจะขายหุ้นไม่ได้นะโดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ไปห้ามก็ไม่ได้นะมีสัญญาล็อกกันไว้ไม่ได้เพราะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นหุ้นที่ต้องมีสภาพคล่องนะครับ ปรากฏว่า ขายก็ไม่ได้ cash out อยากได้เงินก็ไม่ได้อันนี้ พบมากเลยหลายสิบครอบครัวที่ดูแลเกี่ยวข้องอยู่นะครับ คราวนี้มันมีประเด็นแบบนี้ครับ กรณีให้หุ้นไปแล้วในนามเปลี่ยนชื่อหุ้นนะจากพ่อแม่ไปเป็นลูกนะ เคยมีคดีพิพาท เรื่องหุ้นกงสีอันนี้เป็นธุรกิจโรงแรมมีชื่อเสียงโรงแรมดังนะครับ ปรากฏว่า ลูกชายเนี่ยมีชื่อ ในทะเบียนหุ้นของบริษัทที่ทำโรงแรม แล้วก็คุณพ่อตาย พอพ่อตายปั๊บลูกก็บอกว่าเนี่ยหุ้นเป็นของเขานะครับ ปรากฏว่าก็ลูกชายคนเดียวเนี่ยก็มีคดีความกับแม่และพี่สาวตัวเอง ไม่ยอมคืนหุ้นให้สุดท้ายมีคดีจบศาลฎีกา ศาลฎีกามองว่าลูกชายเนี่ยถึงจะมีชื่อในทะเบียนหุ้นเนี่ย กฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นเจ้าของจริงแต่ว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่เด็ดขาด พิสูจน์หักล้างได้ โอ้ทำนองเดียวกันกับมีชื่อในโฉนดที่ดินมีชื่อในบัญชีธนาคาร มีชื่อในทะเบียนหุ้นก่อนๆหน้านี้ ศาลก็เคยตีความว่า สันนิษฐานนะจริงว่าเป็นเจ้าของแต่เอาเข้าจริงๆแล้วข้อสันนิษฐานนี้ไม่เด็ดขาด สามารถพิสูจน์หักล้างได้ว่าถือหุ้นแทน ในคดีนี้โรงแรมดังนี่ก็เหมือนกันพูดชื่อมาท่านก็รู้จักนะครับ ศาลก็มองว่าลูกชายไม่ใช่เจ้าของหุ้นที่แท้จริงแต่ถือหุ้นแทนพ่อ เพราะมีข้อตกลงในครอบครัว และมีพฤติการแวดล้อมที่ศาลเนี่ยท่านเชื่อ และพิสูจน์ได้ว่าหุ้นนี้ยังไม่ได้แบ่งให้ใคร แต่ให้ถือหุ้นแทนพ่อที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมเท่านั้นโอ้โห ศาลท่านดูเนื้อหาครับศาลท่านดู substance over form ท่านไม่ได้ดู ชื่อในทะเบียนอย่างเดียวท่านดูเนื้อหาด้วยแล้วท่านดูว่าจริงๆที่ผ่านมาเป็นยังไงเพราะในคดีนี้มีปรากฏการณ์ครับว่า พ่อเคยแบ่งหุ้นให้ลูกแล้วก็ลูกขี้เกียจเกเรก็ดึงหุ้นกลับมาแบ่งให้คนนั้นก็ดึงหุ้นกลับมา แล้วก็การเอาหุ้นคืนเนี่ยพ่อไม่ได้จ่ายเงิน ไม่ได้ซื้อด้วยบังคับเอาหุ้นคืนเลย ศาลก็เชื่อว่านี่คือลูกถือหุ้นแทน ดังนั้นเวลาเราพูดถึงธุรกิจครอบครัว การโอนหุ้นบริษัทเป็นเรื่องกฎหมายบริษัทย้ำนะครับ บทความผมที่ เขียนออกไปนะครับมีทั้งผู้ติดตามที่เป็นธุรกิจครอบครัวที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวทั้งที่เป็นนักกฎหมายไม่เป็นนักกฎหมายทั้งเรื่องภาษีไม่รู้เรื่องภาษีเนี่ย นำไปสานต่อนะฮะ ต้องย้ำว่าการโอนหุ้นบริษัทเป็นเรื่องกฎหมายบริษัท ถ้าท่านไม่ใช่นักกฎหมายก็ต้องศึกษากฎหมายถ้าไม่รู้เรื่องภาษีก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องภาษีเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวแล้วไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายเดี๋ยวท่านจะไปจบด้วย กฎหมายที่ศาลต้องใช้ทนายวุ่นวายอีกนะครับ การโอนหุ้นบริษัทเป็นเรื่องกฎหมายที่ต้องทำตามรูปแบบนะ หนึ่งต้องมีตราสารการโอนหุ้นระบุให้ดีๆนะครับตราสารการโอนเนี่ยกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าเป็น แบบของสัญญาถ้าขาดข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งเนี่ยโมฆะเลยนะฮะ แบบของสัญญา เพี้ยนไม่ได้นะครับต้องมีชื่อผู้โอนผู้รับโอนต้องมีจำนวนหุ้นหมายเลขหุ้นต้องมี การลงนามให้ถูกต้องนะครับเพราะถ้าไม่มีนะครับ เป็นโมฆะถือว่าการโอนไม่ถูกต้องนะครับ แล้วถ้าจะใช้ยันกับบุคคลภายนอก ท่านต้องไปแก้ไขในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นซึ่งท่านต้องทำเอง เปลี่ยนใบหุ้น นะครับ ไปแก้ในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบจ.5 ยื่นกระทรวงพาณิชย์ทุกๆปีอันนี้คือสิ่งที่4อย่างที่ต้องทำให้ถูกต้องพูดง่ายๆทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ทำผิดนิดนึงโมฆะนะครับ และต้องระวังถึงจะทำครบ4เรื่องนี้ในเอกสารกฎหมายนะครับ ให้ระวังตัวแทนเชิด ตัวแทนเชิดคืออะไรถือหุ้นแทนไงคำว่าตัวแทนเชิดคือนอมินี ลูกถือหุ้นแทนพ่อ ส่วนที่สำคัญละเลยไม่ได้คือภาษี การให้ระหว่างมีชีวิต gift tax ให้หลังจากตายไปแล้วเป็นภาษีการรับมรดก กฎหมายกำหนดไม่เหมือนกันกฎหมายเขียนไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมีครั้งหนึ่งที่ นำเรื่องบทความเหล่านี้ที่เคยเขียนมาสักประมาณ10ปีแล้วนะครับ มาอัปเดต แล้วก็มา ใส่กรณีศึกษาใส่ case study เข้าไปเพราะมีคดี เรื่องภาษีการให้มีคดีเรื่องภาษีมรดกให้เห็นละนะครับ <coughs> คดีทั้งกฎหมายทั้งภาษีเนี่ย ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง หุ้นที่จะส่งต่อไปยัง รุ่นถัดไปนะครับส่งต่อไปยังรุ่นถัดไประวังนะครับ ท่านไม่ได้วางแผนให้ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่ารับหุ้นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นหุ้นระหว่างมีชีวิตภาษีการให้ หุ้นหลังจากตายไปแล้วภาษีการรับมรดกเนี่ยระวังหุ้นนั้นจะทำร้าย สมาชิกครอบครัวในรุ่นถัดไปโดยไม่รู้ตัวนะครับช่วงหลังเนี่ยเห็นที่ปรึกษา ธุรกิจครอบครัวมาเขียนเรื่องนี้กันเยอะมากไม่รู้ไปทำอะไรกันบ้างหรือเปล่าผิดๆถูกๆระวังนะฮะ ถัดมา เรามาดูมาตรวัดการแบ่งหุ้นกงสีเราจะใช้อะไรเป็นมาตรวัดโอ้เป็นปัญหาโลกแตก สำหรับธุรกิจครอบครัวทั่วโลกรวมถึงไทยด้วย มาตรฐานใดที่เหมาะสมอย่าก๊อปปี้กัน นะฮะ ไม่เหมือนกันนะการแบ่งหุ้นในธุรกิจครอบครัว เพื่อจะทำให้การสืบทอดกิจการราบรื่นยั่งยืนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ท่านบอกว่าเอ๊ะก๊อปปี้กันได้ไม่มีครับ นึกภาพเวลาท่านสร้างบ้าน ถ้าสร้างบ้านเหมือนกันหมดแสดงว่าเป็นตึกแถวหรือเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์บางหลังก็ไม่เหมือนกันอีกแต่งก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกัน หุ้นกับเรื่องบริษัท ของธุรกิจครอบครัวก๊อปปี้กันไม่ได้นะครับ ลองมาดูครับ จากการค้นคว้าวิจัย และประสบการณ์ด้านกฎหมายและภาษี 35 ปี วันนี้ 35 ปี ปี 68 เนี่ยเข้าไป 36 แล้วนะครับ แต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวก็ประมาณสัก 20 ปี นะครับ พบปรากฏการณ์หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งหุ้นกงสีนะ อันนี้ ปรากฏการณ์นี้สะท้อนอะไร สะท้อนเบื้องหลังของแนวคิด ที่เขายึดติดกับคนและความรับผิดชอบ คนกับความรับผิดชอบ คนเนี่ยก็คือคนกงสี ความรับผิดชอบคือในหน้าที่การงานของธุรกิจกงสี เรื่องอะไรบ้าง โอ้โห ผม list ไว้นะครับ ท่านไปตามอ่านได้ในบทความนะ อยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันที่หนึ่ง เขาจะแบ่งหุ้นให้ถ้าเป็นลูกชาย ถือหุ้นมากกว่าลูกสาว 2เป็นกรณีลูกชายลูกสาวถือหุ้นเท่ากัน อันนี้ยากแล้วประการที่1ประการที่2เนี่ยเกิดวันนี้ลูกเขาเลือกเพศของเขาเองทำไง วันนี้เราพูดถึง ตัว สมรสเท่าเทียมอยากจะเลือกเพศอยากจะเลือกอะไรก็ได้นะครับนะถ้าจะเอาอะไรเป็นตัวชี้วัดล่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่เพศชายไม่ใช่เพศหญิงแล้วนะครับเป็นเพศอะไรที่เขาเลือกตามใจฉันนะ ประการที่3แบ่งหุ้นให้ลูกที่ทำงานก่อนถือหุ้นมากกว่าลูกที่ทำงานหลัง ต้องไม่ลืมนะ ลูกทำงานก่อนเกษียณก่อนนะ ลูกทำงานหลังในที่สุดจะต้องมา เป็น successor รับงานต่อหรือเปล่านะครับ4ลูกที่ทำงานในธุรกิจกงสีถือหุ้นมากกว่าลูกที่ไม่ทำงานในธุรกิจกงสีมาละ นะครับ5ลูกทุกคนถือหุ้นเท่ากันทั้งที่ทำงานและไม่ทำงานในธุรกิจกงสีโอ้โหนี่เป็นปัญหาเลย เพราะลูกที่ทำงานบอกว่าเอ้าคนไม่ทำงานจะมาถือหุ้นทำไมไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวก็มาค้านนั่นค้านนี่ไม่รู้เรื่องธุรกิจนะครับ6ลูกที่ทำงานตำแหน่งสูงกว่ารับผิดชอบมากกว่าถือหุ้นมากกว่าลูกทำงาน ตำแหน่งไม่สำคัญก็ถือหุ้นน้อย7ลูกสาวที่แต่งงานคือแต่งออก ไม่มีหุ้น8ลูกชายหรือลูกสาวที่มีปัญหากับพ่อแม่ไม่มีหุ้นโอ้โหนี่ ปัญหาโลกแตก เป็นแค่ตัวอย่างที่ผมเก็บมาจากประสบการณ์ แต่ยังไม่หมดมีอีกนะฮะแท้จริงแล้วเนี่ยไม่มีอะไรผิดหรือถูกนะ ในการแบ่งหุ้นกงสี ตัวอย่างจากปรากฏการณ์ข้างต้นเนี่ยมีข้อดีข้อเสียนะครับซึ่งผมพยายามสรุปนะ ที่มันมีความแตกต่างหลากหลายและส่งผลที่ตามมาแตกต่างกันนะเท่าที่ผมเข้าไปดูอย่าง บริษัทโฮลดิ้ง ที่เป็นของ กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยนะมีผู้ถือหุ้นอยู่เนี่ย ประมาณ78คน อาจจะมีปรับเปลี่ยนนะครับแล้วผมอาจจะไม่อัปเดตแล้วแต่เคยมีข้อมูลเนี่ย78คนแต่ผมทราบว่าสมาชิกครอบครัว ของกลุ่มนะเซ็นทรัลเนี่ยมีเป็นร้อยนะ200กว่าคน แต่ทำไมถือหุ้นอยู่ในบริษัทโฮลดิ้งของเขาซึ่งมีอยู่ 2-3 บริษัทด้วยไม่ใช่บริษัทเดียว นะฮะ แค่ 70 กว่าคน ขณะที่ถ้าเป็นเครือ CP ในบริษัทโฮลดิ้งเขาก็มีหลายบริษัทนะ แต่จะมีผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นอยู่ในบริษัทโฮลดิ้งของเครือ CP เนี่ย 80 กว่าคนเอง ทั้งที่มีร่วม 300 คน สมาชิกของครอบครัวเครือ CP มี 300 กว่าคน นะครับ แต่ทำไมถือหุ้นน้อยถือหุ้นมาก อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเขา เป็นเรื่องของการออกแบบ เป็นเรื่องของการจัดการครอบครัวเขานะครับ คราวนี้ผมก็เลย พยายามสรุป ว่า ถ้าแบ่งหุ้นเท่ากันกับแบ่งหุ้นไม่เท่ากันเป็นยังไง ลองมาดูนะครับ ถ้าท่านสนใจจะติดตามอ่านในรายละเอียดของบทความเนี่ย ก็ตามอ่านได้ มีส่งลิงก์ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ให้นะครับ และปีหน้า 2568 พยายามจะเขียนบทความ ที่มีความหลากหลาย แล้วก็ให้ออกมาบ่อยๆนะครับ ออกมาบ่อยๆนะครับ อันที่1 แบ่งหุ้นเท่ากันเกิดอะไรขึ้น แบ่งหุ้นเท่ากันก็ไม่สร้างภาวะ ไม่สร้างผู้นำครับ เพราะว่าถือหุ้นเท่ากันหมด ตัดสินใจอะไรก็ไม่เด็ดขาด ทิศทางธุรกิจครอบครัวก็แหมคนนั้นก็ค้านคนนี้ก็ติงนะครับ ใช้เวลา นานอะในการโน้มน้าว กว่าจะ convince กว่าจะชักจูงใจ รวบรวมหุ้นเสียงให้ได้มากพอ อันนี้ยากละนะครับ สิ่งที่มันตามมาถ้าแบ่งหุ้นเท่ากันมักจะมี deadlock ในการบริหารงาน และสุดท้ายไปจบด้วย กงสีแตกแยกกงสี นะฮะไม่ได้เอาของไทยแล้วกัน เดี๋ยวไป กระทบกับใครหลายคนนะครับ เอาต่างประเทศกุชชี่เป็นแบบนี้ นะกุชชี่เป็นแบบนี้ แล้วก็สู่คดีฟ้องร้องกันระหว่างสมาชิกครอบครัวมีฆ่ากันตายด้วย มีติดคุกจากเลี่ยงภาษีด้วย เพราะว่ารู้ข้อมูลเรื่องภาษีเนี่ย นะครับ นี่คือประการที่1อ่ะมาดูประการที่2แบ่งหุ้นไม่เท่ากันนะครับ การแบ่งหุ้นไม่เท่ากันสิ่งที่มักจะตามมาคือ จะเกิด conflict of interest เป็นความขัดแย้งในทางผลประโยชน์ระยะยาวเลยเป็น long term ระหว่างคนได้หุ้นมาก ที่บริหารงานอยู่ เมื่อเขาลาออกหรือเกษียณอายุเขายังคงถือต่อไหม อ้าว ก็ในเมื่อให้หุ้นไม่เท่ากัน เพราะว่าเขาบริหารงานอยู่ก็เลยได้หุ้นมากพอเขาเกษียณหรือลาออกหรือตาย ลูกเขาก็ต้องรับต่อสิแล้วลูกเขาไม่ได้บริหารงานต่อ งั้นหลักการนี้ก็ใช้ไม่ได้สินะครับ หลักการนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะงั้นเมื่อเขาตายเมื่อเขาลาออกเมื่อเขาเกษียณเขาควรจะต้อง โอนหุ้นมาให้กับสมาชิกครอบครัวที่ รับผิดชอบงานหรือบริหารงานอยู่หรือไม่อันนี้ฝากคิดนะครับ อันนี้แล้วคนได้หุ้นน้อยล่ะ คนได้หุ้นน้อยแต่บริหารงานธุรกิจกงสีไม่มีอำนาจเด็ดขาดแท้จริงในการตัดสินใจ อยู่ภายใต้อำนาจของผู้ถือหุ้นข้างมากที่ไม่ได้บริหารงานธุรกิจอันนี้ก็ ปัญหาอีกลักษณะหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้น ผมก็ทิ้งประเด็นไว้ให้เพราะว่าไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด แล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับการแบ่งหุ้นธุรกิจ ครอบครัวสำหรับการสืบทอดกิจการเนี่ย จริงๆขึ้นอยู่กับการสื่อสาร และข้อตกลงในธุรกิจครอบครัวแต่ละรายย้ำว่าแต่ละราย อย่าไปเลียนแบบ แต่ละบ้านแต่ครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับที่สำคัญคือความชัดเจนในหลักเกณฑ์ ว่าจะแบ่งหุ้นอย่างไรเพื่อส่งต่อและไม่สร้างความคลุมเครือแล้วหลักเกณฑ์นี้ ขอให้ยืดหยุ่นได้อย่าตายตัวเพราะถ้าตายตัวเมื่อไหร่ ท่านไม่มีทางตายตัวอยู่100 ปี50 ปีอาจจะ10 ปีปรับทีปรับทีปรับทีนะครับโดยเฉพาะ ในยุคที่มันมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆเรื่อง ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk เสมอมาตอนนี้ พยายามจะเข้าไปสู่ตอนที่300นะครับตอนนี้เข้ามาถึงประมาณสัก240กว่าตอนละนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไป นำ One Law Talk มาวิเคราะห์ใน One Law Academy เรื่องเช่าต่อ ยังอยากจะทำเรื่องเช่าให้ได้สัก20 ตอนก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนไปตอนนี้มาถึง10 กว่าตอนแล้วสำหรับเรื่องเช่านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ขอบคุณครับ